สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหมอไทยให้ความรู้ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวไรมีหายิมะสาและนิสิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับตำรับยาเลือดงาม เชิญชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย พูดชื่อตำรับยานี้แล้ว หลายคนคงจะเอ๊ะ เพราะไม่คุ้นหู ซึ่งตำรับยาเลือดงามเป็นอีกตำรับยาที่ทางโรงพยาบาลส่วนงานการแพทย์แผนไทยใช้จ่ายให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบประจำเดือน ประจำเดือนมาน้อย มามาหายหาย หรือบางรายมีปวดท้องน้อย และตกขาวที่ผิดปกติ ก็จะได้รับยาตำรับนี้ไปปรับให้เลือดงามสมบูรณ์ขึ้นค่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว คุณผู้ชายหลายคนคงจะรีบปิด เพราะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลย อ่าอ่าอ่าอย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะ มาฟังเพื่อเสริมความรู้ให้กับตัวเอง จะใช้กับตัวเองไม่ได้ก็ไปใช้กับคนรักได้นี่นา จะทำให้คนรักประทับใจกันเลยทีเดียว ตำรับยาเลือดงาม เป็นยาจากสมุนไพรรักษากลุ่มอาการทางสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ซึ่งได้รับการบรรจุไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ประกาศณวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยรวมแล้ว ตำรับยาเลือดงามตามบัญชียาหลักแห่งชาติ จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว น้ำหนักโดยรวม หนึ่งร้อยสอง กรัม ในผงยา หนึ่งร้อยสอง กรัม ประกอบไปด้วย เหง้าขิงแห้ง ตะไคร้บ้าน สาระแหน่ เหง้ากระชาย เหง้ากระทือ ผิวมะกรูด ใบมะนาว รากและใบกระเพรา หัวกระเทียม เปลือกเพกา โกฐจุฬาลัมพา ช้าพลู ลูกเร่วหอม ลูกจัน ดอกกานพลู ดอกดีปลี เหง้าไพล พริกไทยล่อน รากเจตมูลเพลิงแดง รากชะเอมเทศ หนักสิ่งละ ห้า กรัม พิมเสน การบูร หนักสิ่งละ สอง กรัม ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าในผงยา หนึ่งร้อยสอง กรัม ประกอบไปด้วยตัวยาไหนบ้าง ทีนี้เรามาฟังรสยาและสรรพคุณของยาแต่ละตัวกันเลยค่ะ หนึ่ง เหง้าขิงแห้ง ส่วนที่ใช้คือเหง้า มีรสหวาน ร้อน เผ็ด มีสรรพคุณช่วยเจริญไฟธาตุ บำรุงธาตุ กระจายลมค่ะ สอง ตะไคร้บ้าน ส่วนที่ใช้เป็นลำต้นค่ะ มีรสหอมปร่า สรรพคุณ บำรุงไฟธาตุ ขับประจำเดือน ขับระดูขาว สาม สาระแหน่ ส่วนที่ใช้ทั้งต้นค่ะ มีรสหอมร้อน สรรพคุณ แก้ปวดท้อง แก้ปวดศีรษะ ขับลม สี่ เหง้ากระชาย ส่วนที่ใช้คือเหง้า มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ ขับระดู บำรุงกำลัง แก้มุตกิด ห้า เหง้ากระทือ ส่วนที่ใช้ เหง้า มีรสขม เผ็ดเล็กน้อย สรรพคุณ บำรุงธาตุ แก้มุตกิด แก้ไข้ หก ผิวมะกรูด ส่วนที่ใช้คือผิว มีรสขม ปร่า หอมร้อน สรรพคุณ ขับระดู ฟอกโลหิตระดู แก้ระดูเสีย เจ็ด ใบมะนาว ส่วนที่ใช้คือใบ มีรส ปร่าซ่า สรรพคุณ ฟอกระดู ฟอกโลหิตระดูสำหรับสตรี แปด รากและใบกะเพรา ส่วนที่ใช้คือรากและใบ มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ บำรุงธาตุ แก้ปวดท้อง แก้ปวดประจำเดือน เก้า หัวกระเทียม ส่วนที่ใช้คือหัว มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ ขับโลหิตระดู แก้ธาตุพิการ สิบ เปลือกเพกา ส่วนที่ใช้คือเปลือก มีรสฝาด ขม เย็น สรรพคุณ บำรุงโลหิต ขับเลือดเน่าในเรือนไฟ สิบเอ็ด โกฐจุฬาลัมพา ส่วนที่ใช้คือใบ มีรสขม สรรพคุณ แก้ริดสีดวงทวาร แก้ไข้จับสั่น สิบสอง ช้าพลู ส่วนที่ใช้คือทั้งต้นค่ะ มีรสร้อน สรรพคุณ บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ สิบสาม ลูกเร่วหอม ส่วนที่ใช้คือผล มีรสร้อน เผ็ดปร่า สรรพคุณ แก้มุตกิด แก้ปวดท้อง บำรุงธาตุ สิบสี่ ลูกจันทร์ ส่วนที่ใช้คือผล รสขมฝาด สรรพคุณ แก้ธาตุพิการ บำรุงธาตุ บำรุงโลหิต สิบห้า ดอกกานพลู ส่วนที่ใช้คือดอก มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ ขับระดู แก้ปวดท้อง แก้พิษโลหิต สิบหก ดอกดีปลี ส่วนที่ใช้คือดอกค่ะ มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ บำรุงธาตุไฟ ยาขับระดู แก้ปวดท้อง สิบเจ็ด เหง้าไพล ส่วนที่ใช้คือเหง้า มีรสเผ็ด สรรพคุณ ขับระดู ขับโลหิตร้าย แก้มุตกิด สิบแปด พริกไทยล่อน ส่วนที่ใช้ คือผล มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณ บำรุงธาตุ ขับเหงื่อ ขับลม สิบเก้า รากเจตมูลเพลิงแดง ส่วนที่ใช้คือราก มีรสร้อน สรรพคุณ บำรุงธาตุ บำรุงโลหิต ขับประจำเดือนสตรี ยี่สิบ รากชะเอมเทศ ส่วนที่ใช้คือราก มีรสหวาน สรรพคุณ ขับลม บำรุงร่างกาย แก้อ่อนเพลีย ยี่สิบเอ็ด พิมเสน มีรสหอม สรรพคุณ บำรุงหัวใจ ขับลม แก้ปวดท้อง และตัวสุดท้าย การบูร มีรสร้อนปร่าเมา บำรุงธาตุ แก้เลือดลม แก้ปวดท้องค่ะ ขนาดและวิธีใช้นะคะ ตำรับยาเลือดงามจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน นั่นก็คือชนิดผงและชนิดแคปซูล ชนิดผงรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง กรัม ละลายด้วยน้ำสุก วันละ สาม ครั้งก่อนอาหารนะคะ ชนิดแคปซูลรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง กรัม วันละ สาม ครั้งก่อนอาหารเช่นกันค่ะ ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้ในหญิงตกเลือดหลังคลอด หญิงตั้งครรภ์ และผู้ที่มีไข้ค่ะ คำเตือน ควรระวังการใช้ยาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีความผิดปกติของตับ ไต เนื่องจากอาจเกิดการสะสมของการบูรและเกิดพิษได้ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องฤทธิ์ต้านการอักเสบและฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของตำรับยาเลือดงามและส่วนประกอบในตำรับของจักรพันธ์พงษ์ธีระปณิธานและคณะ ตีพิมพ์โดยธรรมศาสตร์เวชสารปีที่ สิบห้า ฉบับที่ สาม ประจำเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน้า สามร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สามร้อยแปดสิบสาม การแพทย์แผนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการใช้ตำรับยาเลือดงามเพื่อรักษาอาการปวดท้องประจำเดือน ลดการอักเสบมาช้านาน และต่อมาได้ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาฤทธิ์ต้านการอักเสบ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของสารสกัดจากตำรับยาเลือดงามสมุนไพรเดี่ยวในตำรับ และสารที่แยกได้จากตำรับยาเลือดงาม วิธีการศึกษา ตำรับยาเลือดงามและส่วนประกอบในตำรับจะสกัดโดยวิธีเดียวกับการใช้ของแพทย์แผนไทย คือการหมักด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลและการต้มน้ำ หลังจากนั้นจะนำสารสกัดทั้งหมดมาทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบโดยการยับยั้งการหลั่งไนตริกออกไซด์และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้วยวิธี ดี พี พี เอช ผลการศึกษา ผลการทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบพบว่าสารสกัดชั้นเอทานอลของพริกไทย ขิง มะกรูด และตำรับยาเลือดงาม มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ โดยมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดสี่สอง สองจุดแปดเจ็ด บวกลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง สามจุดศูนย์สาม บวกลบ สามจุดสองเจ็ด และ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด บวกลบ สี่จุดหกสาม ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรตามลำดับ เมื่อเทียบกับสารมาตรฐานคือ เอนโดเมทาซิน ซึ่งมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ บวกลบ สามจุดเจ็ดเก้า ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร สำหรับฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระพบว่าสารสกัดชั้นเอทานอลของกานพลู เพกา และขิง ซึ่งเป็นส่วนประกอบในตำรับมีฤทธิ์ดีกว่าสารมาตรฐาน บิวเทเลตไฮดรอกซีโทลูอีน โดยมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ เท่ากับ เก้าจุดสองศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสองเก้า เก้าจุดเก้าสี่ บวกลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สิบสี่จุดสามสี่ บวกลบ ศูนย์จุดสองแปด และ สิบห้าจุดแปดสี่ บวกลบ หนึ่งจุดสี่สอง ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรตามลำดับ สรุปผลการศึกษา ผลการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่า ตำรับยาเลือดงามและสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบในตำรับมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระได้ จึงเป็นข้อมูลสนับสนุนการใช้ยาไทยและสมุนไพรได้ต่อไปค่ะ